แล้วถามว่าจีนกับรัสเซียบางคนก็บอกเอ้ยคุณแน่ใจได้ยังไงว่าจีนกับรัสเซียเขาต้องช่วยอิหร่านโอ้โหผมแน่ใจพันเปอร์เซ็นต์เลย ตอนนี้นะครับในตะวันออกกลางนะเหลือประเทศเดียวที่ต่อต้านสหรัฐใช่ไหม หมายความว่าอะไรครับถ้าวันนี้อิหร่านแพ้นะครับล้มแล้วเป็น failed state ไปนะนึกภาพตามผมตะวันออกกลางจะถูกสหรัฐและอิสราเอลยึดใช่ไหม อิหร่านเนี่ยถ้าน้องดูตำแหน่งเขานะประเทศเขาใหญ่มากนะถ้าเขาโดนยึดจากอิหร่านถัดไปคืออะไรครับ อุซเบกิสถานคาซัคสถานเตอร์เมกิสถานเกอร์กีสถานอะไรไม่รู้ว่าแล้วเลยก้อนนี้ไปคืออะไรรู้ไหมครับ ซินเจียงครับ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณไปดูนะไอ้พวกสถานสถานเนี่ยคุณดูในแผนที่นะข้างขวามันไปซินเจียงใช่ไหมครับคุณมาเลือกขึ้นข้างบนไปไหน ไปรัสเซียครับ
ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ก็สำคัญ ตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ก็สำคัญ
ได้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
นั่นคือถ้าดูด้วยประการทั้งปวงถ้า
เพราะว่าสหรัฐตอนนี้เนี่ย
เข้าสงครามอิหร่านแล้วเนี่ย
อะไรนะ
มีแต่จะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ผู้ที่เป็นคู่แข่งจริงๆเนี่ยก็จะได้เปรียบด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะยิ่งจีน
ใช่ แล้วถามว่าจีนกับรัสเซียบางคนก็บอกเอ้ยคุณแน่ใจได้ยังไงว่าจีนกับรัสเซียก็ต้องเชื่อเอ้ยต้องช่วย อิหร่าน โอ้โหผมแน่ใจพันเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ใช่ร้อยนะ
เพราะอะไร
อ๋อ แล้วตอนนี้นะครับในตะวันออกกลางนะ เหลือประเทศเดียวที่ต่อต้านสหรัฐใช่ไหม สมัยก่อนมีเยอะนะ ลิเบียก็มีลิเบียเราถือเป็นตะวันออกกลางก็ได้เราเป็นอาหรับเนาะลิเบีย อิรักซีเรีย ตอนนี้เดี้ยงหมดเลยครับ
ค่ะ
เป็น failed state อันนี้ถูกไหม failed state ก็คือยังยังอยู่ยังมีรัฐบาลแต่แบบ คุยแบบ ดูดูสิวันนี้อิรักอะ work ไหมอะ ใครไปติดตามก็จะทราบนะครับซีเรียอย่างเงี้ย work ไหมอะ แม้แต่อียิปต์อะที่เกิด Arab Spring มาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เจริญเลยนะ ก็ยังแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเห็นไหมครับพูดภาษาง่ายๆน้อง อาหรับเนี่ยมันจะมีอยู่สามเลเวลเองเลเวลที่หนึ่งคือ Gang of Four รู้จักไหม พี่เคยคุยใช่ไหม Gang of Four อ่ะ มีอียิปต์อิรัก มีอะไรนะจอร์แดนซีเรีย อียิปต์หยิบไปแล้วครับ ต่างสงครามอาหรับสปริงเนี่ยเดี้ยงไปแล้วไม่ไม่อยู่ในเวทีโลกเลยหายไปเลย อิรักอันนี้ไม่ต้องคุยครับเดี้ยงไปแล้วครับซีเรียก็เดี้ยง
อืม
นะจอร์แดนก็เงียบเพราะฉะนั้น Gang of Four ไม่มีมันก็เลยไม่เกิดสงครามอาหรับกับอิสราเอลไงครับเดี๋ยวนี้มันไม่มีฮะเพราะมัน Gang of Four ที่เป็นอันธพาลครองเมืองมันไม่ครองแล้วมันเดี้ยงไปหมดแล้ว เสร็จ มาเกิดยุคใหม่ครับเกิดอาหรับยุคใหม่ เมื่อก่อนเป็นอาหรับอันธพาลใช่ไหม อ่าอันนี้เป็นอาหรับรวยครับ
ยุคเศรษฐีน้ำมัน
คือใครครับบางคนก็เรียก จี ซี ซี ใช่ไหม ซาอุ ยู เอ อี กาตาร์บาเลนพวกนี้ตังเยอะแต่ ไม่มีอำนาจทางการทหารครับ ไม่มี สู้ไม่ได้ ก็จะเหลือใครครับเหลือกลุ่มก่อการร้ายต่างๆก็คือฮามาสเป็นต้น อ่าฮามาสตอนนี้ก็เดี้ยงไปเหมือนกัน พอสมควรเดี้ยงไปแล้ว เหลือใครครับตอนนี้ไม่มีแล้ว เหลืออิหร่านคนเดียว หมายความว่าอะไรครับถ้าวันนี้อิหร่านแพ้นะครับล้มแล้วเป็น failed state ไปนะ นึกภาพตามผมนะ ตะวันออกกลางจะถูกสหรัฐและอิสราเอลยึดใช่ไหม แล้วถ้าน้องเป็นคนที่ต้องซื้อน้ำมันจากตรงนั้นน้องเสียวเสียวไหม เสียวไหม วันไม่รู้วันไหนอิสราเอลบอกห้ามส่งตายเลยคราวนี้เดี้ยงเลย เดี้ยงไหม อ่านี่ประการที่หนึ่งแล้วนะ จีนบอกไม่ได้ห้ามต้องอยู่เธอต้องอยู่นะ เธอไม่อยู่ไม่ได้อิหร่านเนี่ยไม่ได้ประการที่สอง
อยู่เพื่อ คน
อิหร่านเนี่ยถ้าน้องดูตำแหน่งเขานะประเทศเขาใหญ่มากนะ ถ้าเขาโดนยึดสมมตินะครับโดนยึดปุ๊บอ่ะจากอิหร่านถัดไปคืออะไรครับ คือพวกประเทศอะไรอะไรกันสถานสถานนะผมจำไม่ได้แล้วมันมีหลายสถานมากเลย นะครับ ก็มีพวก สหภาพโซเวียตอดีตอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น อุซเบกิสถานคาซัคสถานเตอร์เมกิสถานเกอร์กีสถานอะไรไม่รู้ว่ามันติดกันหมดเลยก้อนหนึ่งอ่ะ แต่ประเทศพวกนี้นะครับ จับฉ่ายฮะ คือถามว่ากลุ่มเนี้ยเขาเข้าข้างรัสเซียไหมก็ไม่ใช่บางอันใช่บางอันก็ไม่ใช่บางอันก็ไปไปอยู่เหมือนกับไปอยู่กับสหรัฐบางอันก็ไม่สนใจใคร คือสรุปแล้วอ่ะถ้าคุณเสียอิหร่านไปแล้วคุณมาเจอก้อนนี้นะ คุณเสียวเลยนะ คุณก็ไม่รู้ไอ้ก้อนนี้ตกลงมันอยู่ข้างนะฝั่งไหน แล้วเลยก้อนนี้ไปคืออะไรรู้ไหมครับ ซินเจียงครับ เลยก้อนนี้ไปคือซินเจียงแล้วนะคือจีนแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นจีนคุณมองขึ้นมานะเอาไอ้หยาตรงนี้มันมีสถานสถานอยู่ใช่ไหมที่ไม่นับปากีสถานนะครับกับอัฟกานิสถานนะครับอันนี้มันอยู่ข้างล่างลงมาหน่อยนะ ถ้าคุณเสียตรงนี้ไป โทษถ้าคุณเสียอิหร่านไปคุณจะเหลือแค่ไอ้สถานสถานซึ่งคุณพึ่งพาไม่ได้เพราะคุณไม่รู้เขาอยู่ฝั่งไหน มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณไปดูนะไอ้พวกสถานสถานเนี่ยคุณดูในแผนที่นะ ข้างขวามันไปซินเจียงใช่ไหมครับ คุณมาเลือกขึ้นข้างบนไปไหน
ค่ะ
ไปรัสเซียครับ
อ๋อ
มีอีกครับ คือคืออิหร่านเนี่ยเขาติดพรมแดนเยอะมากนะ อันหนึ่งก็ติดสถานสถานแต่ข้างบนเนี่ยเขาติดอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ติดพวกคอเคซัส คอเคซัสคือประเทศอะไรกลุ่มอะไรบ้างครับ จอร์เจียอาร์เมเนีย อะไรอะอาเซอร์ไบจันอะไรพวกเนี้ย อ่ะคุณไม่เชื่อคุณไปดูแต่เขาติดพวกนี้อ่ะ แปลว่าถ้าคุณสูญเสียอิหร่านไป ก็จะทะลุขึ้นไปทางคอเคซัสได้ด้วย ทะลุขึ้นไปคอเคซัสคือไปเจอใครครับ รัสเซีย อ้าวถ้าคุณเป็นรัสเซียเนี่ยคุณจะทำไงคุณจะยอมไหมคุณจะยอมให้อิหร่านเป็น
ค่ะ
อยู่ภายใต้การกำกับของสองประเทศอิสราเอลกับอเมริกาไหม
อืม
เข้าใจไหมว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่ามันรอพันเปอร์เซ็นต์
ทาง ภูมิ ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ก็สำคัญ ตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เปอร์เซียซึ่งเป็นชนชาติโบราณที่ยังยืนยงกับยืนยงคงกระพันเนาะ
ค่ะ
จีนใช่ไหมใช่ ยิวใช่ไหม ใช่ ยิวก็อยู่มาหลายพันปี แต่อยู่แบบบ้านแตกสาแหรกขาดไง จนกระทั่งมาตั้งตัวอิสราเอลตอนนั้นไง ด้วยความ ช่วยเหลือ say thank you tea time ให้กับลอดชาย
ค่ะ
อันนี้คือประวัติศาสตร์ไงเพราะฉะนั้นจริงๆคุณกำลังคุยถึง โลกมันกลับข้างกันเนาะสมัยก่อนเนี่ยเราดูในหนังเนาะบัญญัติสิบประการเคยดูไหม ที่คนยิวเนี่ย เป็นทาส คนอียิปต์โบราณ แล้วก็ ต่อลุกขึ้นมา ปฏิวัติแล้วก็ข้ามแม่น้ำแล้วก็แหวกแม่น้ำอ่ะอ่าเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็เลยบอกคุณว่าสมัยก่อนเนี่ย ตลอดประวัติศาสตร์โลกนะครับ คนยิวเนี่ย เป็นเป็นเป็นรองตลอดชีวิตเลย ประเทศถึงแตกไม่มีประเทศแตกกระสานซ่านเซนไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่คนยิวดีอย่างหนึ่งครับ เขารักษาความเป็นยิวของเขาครับ รักษาศาสนารักษาภาษาสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าคือวันนี้ มันเป็นเรื่องของจริงๆกูต้องยอมรับนะว่าสงครามทุกวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของ ประวัติศาสตร์เรื่องของจิตใจเรื่องของอุดมการณ์อะไรก็ไม่รู้ว่าซึ่งมันรวมกัน เพราะฉะนั้นเปอร์เซียก็บอกไม่ได้คุณจะมาไอ้ที่ผมไม่ได้ก็เสียศักดิ์ศรีผมเหมือนกัน อิสราเอลก็เหมือนกันเนาะอิสราเอลตอนนี้ก็เหมือนกับมีสหรัฐช่วยอ่ะกึ่งๆอย่างนั้นนะ ดังนั้นที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเกมนี้นะ
ค่ะพี่หมู
หนึ่งคืออิสราเอลต้องการสหรัฐลงมา ด้วยกัน ลงเรือเดียวกัน ฮะไม่ใช่เรืออาโนไม่รู้เรืออาโนก็มานะเรือไม่เรืออาโน หนีน้ำท่วมโลก ไม่รู้ใช้เปล่า แต่สหรัฐไม่อยากลง ว่าสหรัฐไม่เอาลงมาเดี๋ยวฉันเหนื่อย นะฮะส่วนอิหร่านก็ไม่อยากให้สหรัฐลง แต่อยากจะทำร้าย อิสราเอลให้มากที่สุด ก่อนที่จะไปเจรจา ทำไมรู้ไหมครับ เพราะวันนี้ อิหร่านเนี่ยมีข้อ มีความชอบธรรมเนี่ย มีความชอบธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะบอกว่าเฮ้ยอิสราเอลมาตีผมก่อนนะเว้ย ผมต้องลุยเลยถล่มอิสราเอลไปก่อน ทุกวันนี้ก็ถล่มทุกวันทุกวันไปเรื่อยต้องเต้งต้องเต้งไปเรื่อย ทั้งหมดเนี่ยผมเลยบอกว่า ผมเชื่ออย่างนี้ ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีเหตุผลเลยที่แต่ละฝ่ายอยากจะทำสงครามนิวเคลียร์ ไม่มีเหตุผลที่แต่ละฝ่ายเนี่ยจะทำสงครามแบบมหาปลัยสงครามโลกที่สาม ผมสรุปว่า ผมเชื่อว่าสหรัฐกับ อิหร่านจะคุยกันได้ โดยอิสราเอลยืนอยู่บอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่คุยแต่อิสราเอลทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดนอิหร่านถล่มจนน่วมเลย แล้วถ้าถ้าไปนานๆไปถึงพักหนึ่งเนี่ยผมว่าเนทันยาฮูจะโดนเตะออกไปจากตำแหน่ง แล้วก็อิสราเอลก็จะกลายเป็นเปลี่ยนรัฐบาล รัฐบาลใหม่ ก็จะประนอมมากขึ้น เพราะว่ารัฐบาลใหม่เขาก็ไม่ใช่ว่าเขารักอิหร่านนะครับแต่ว่าเขารู้ว่าตัวเขาอยู่ตรงไหน น้องคิดง่ายๆว่าวันนึงเวลารบกันเนี่ยคุณน้องคุณว่าใช้เงินเท่าไหร่ อิสราเอลรบมากี่ปีแล้วเนี่ยสองปีป่ะสามปีป่ะตั้งแต่ฮามาสอ่ะ แล้ววันเนี้ย
บอก
อะไรอ่ะขีปนาวุธ
ใช้เงินวันละ สี่ร้อยล้าน
เออใช่ไหมไอ้เรื่องพวกนี้มันมันมัน behind the scene ไง
ค่ะ
ใช่ไหมหรือถ้าคุณบอกว่าสหรัฐช่วยแล้วสหรัฐจะช่วยถึงไหนก็อย่างที่ผมบอกอะสหรัฐเองก็บักโกรกนะตอนนี้ ก็ไม่ใช่รวยนะไม่ตังเติงก็ไม่ใช่เยอะนะใช่ไหม ปั๊มเงินเยอะเดี๋ยวก็อ่ะนี่เพิ่มอีก
ดังนั้นคิดว่า จะไม่ขยายวง ไม่น่าจะยกระดับขึ้นไปมากกว่านี้ ไม่มีใครอยากรบในสภาพที่เศรษฐกิจของตัวเองแต่ละฝ่าย ย่ำแย่ทุกคน
เอางี้ดีกว่าครับ ตั้งแต่เริ่มสงครามฮามาสนะกี่ปีแล้วครับ สองสามปี
โอ้ตั้งแต่ปีสิบค่ะ
น้องอาจจะบอกว่าน้องทีต้าจะบอกพี่หมูมันก็ขยายวงเหมือนกันนะ ก็ใช่
ค่ะ
แต่มันขยายวงมากอย่างที่ทุกคนคิดไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วเงียบไปเลยนี่พูดจริงๆนะถ้าอิสราเอลไม่ได้โจมตีอิหร่านเนี่ยมันเงียบไปเลยนะตอนนี้เหมือนกับคนไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำเอาจริงไหม
ค่ะ
น้ำมันก็นิ่งๆแถมลงอีกต่างหากเนาะ ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าคุณพูดว่าสองสามปีเนี่ยสงครามมันบานปลายผมมันมันไม่ได้บานปลายครับ มันไม่ใช่นะ เพราะว่าถ้ามันบานปลายต้องมากกว่านี้เยอะครับแล้วมันก็ถูกแสดงอยู่ในสิ่งต่างๆถ้ามันบานปลายนะครับน้ำมันไม่มีทางอยู่อย่างนี้ ถ้ามันบานปลายตลาดหุ้นที่ไหนมันจะขึ้นอะไรกันลุ่งตุ้งแช่ขนาดนี้ครับผมถามหน่อย
อืม ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้แล้วถ้ากลับมาวันนี้คุณบอกว่ามันจะบานปลายยิ่งไม่เป็นเป็นไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณกำลังคุยถึง อะไรอะอำนาจต่อรอง ความอยู่รอด ผลประโยชน์ ของแต่ละชาติ ถามว่าอิหร่านเนี่ยเขาอยากจะสิ้นชาติหรอ เขาอยากจะสู้แบบ all in ไหมกับสหรัฐ ในขณะเดียวกันสหรัฐเขาอยากจะ all in กับอิหร่านไหม ไม่ ไม่มีเลย แต่มีคนถามผมว่า แล้วพี่หมูแล้วทำไมทำไมอิสราเอลเหมือนจะ all in นะพี่ ไม่ใช่อิสราเอล all in ครับ เนทันยาฮูอะ all in
อืม
เหมือนกันไหม ไม่เหมือน จริงไหม เพราะเนทันยาฮูต้อง all in ครับเพราะอะไรครับ ถ้าตกจากกระป๋องผมว่านี่อาจจะไม่รอด
โอ้ไม่ใช่ ฉันทามติทั้งหมดของอิสราเอล
ไม่ใช่ เอาน้องลองไปดูสิว่าจริงไหมฉันทามติจริงไหมแล้วเนทันยาฮูเนี่ยเกือบจะตกตำแหน่งแล้วนะ ถูกโหวตแพ้ชนะนิดเดียวเองนะ ชนะสองวันนี้โจมตีอิหร่านเลย เพราะอะไรครับ เพราะต้องสร้างสงครามเหมือนเซเลนสกี้ไงต้องทำให้มันยุ่งเหยิงไปเรื่อยๆ ไม่งั้นตัวเองก็เสร็จที เพราะฉะนั้นที่เรากำลังคุยกันเนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าอิสราเอลล้วนๆ ก็อย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่เนทันยาฮูนะครับ ถ้าอเมริกาล้วนๆ ไม่นับทรัมป์ก็อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เพราะมันถูกถูกอะไรอะ deep state คุมใช่ไหมอะถ้าอิหร่านอย่างเดียว อันนี้อิหร่านมันเป็นก้อนของมันเนาะเห็นไหม
ค่ะ พี่หมู
ถ้าคุณวิเคราะห์ตามนี้ ผมผมสรุปได้ว่าถ้าใครจะลงทุน คุณเชื่อผมว่าสงครามโลกมันไม่เกิดหรอก แล้วคุณสังเกตอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้นะยิ่งมาทำไมผลผลกระทบมันยิ่งน้อยยิ่งน้อยเรื่อยๆยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมทำไมตลาดหุ้นมันมันทนอึดอึดถึกทนหรือยังไงทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีผลอะไรเยอะแยะ ก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะเหมือนคนเหมือนคนเราอะถ้าเราเคยเจอเรื่องเดิมๆบ่อยๆ หรือเจอความเสี่ยงบ่อยๆ หรือเจออะไรบ่อยๆ เราชินไหมเริ่มชินไหม
อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ